เอาเลยครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงนายนะครับแล้วตอนนี้เราอยู่ใน map Plants ปะทะ Brainrot นะครับแล้ววันนี้นะวันนี้มีอัปเดตนะคุณดูนะแล้วก็ใน Index เนี่ยมีตัวเข้ามาใหม่แล้ว มี brainrot เข้ามาใหม่แล้วนะครับอยู่ไหนเหอะ <laughs> อยู่ไหนเหอะนี่มีระดับ mythic ระดับ godly ตัวใหม่นะครับโอ้แล้วก็ secret ตัวใหม่ด้วยนะครับตัวนี้ยังไม่เคยเจอผมยังไม่เคยเจอแล้วก็ยังไม่เคยได้ด้วยเอาเป็นว่านะครับในคลิปนี้เนี่ยผมจะได้ตัวอะไรก็ก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์ถึง20ไลค์ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าทุกคนกดไลค์กด sub กันแล้วนะเดี๋ยวเราไปขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนนะครับ Nemo Shop ร้านบริการกด game pass และจำหน่ายไอเทมใน map ต่างๆไม่ว่าจะเป็น map Grow Garden map 99 คืนหรือ map Steal a Brainrot แล้วยังมี map อื่นๆอีกเพียบงานฟาร์มบริการกด game pass มีครบแบบนี้ต้อง Nemo Shop เท่านั้น UgPhone แอปบริการ cloud phone สำหรับปล่อยบอทฟาร์มของหรือ AFK ในเกม Roblox เริ่มต้นแค่วันละ10 บาทเท่านั้นมีทั้งแพ็กเกจสเปคต่ำราคาประหยัดเหมาะกับการปล่อย AFK หรือจะเป็นแพ็กเกจสเปคเทพที่เล่นได้แทบทุกเกมเลยใครที่สนใจลิงก์โหลดใต้คลิปเลยครับแล้วก็อย่าลืมใส่โค้ดเพื่อรับเพชรฟรีด้วยนะครับก็ใครที่กำลังตามหาพืชตัวใหญ่ๆ damage เยอะๆหรือตัวผลิตเงินเยอะๆใน map นี้เนี่ยก็เชิญได้ที่ Nemo Shop เลยนะครับคุณดูนะโอเคตอนนี้คือเหลือเวลาอีก1ชั่วโมง25นาทีนะครับแม่แล้วก็เจนเดลเนี่ยได้ทำการนี่ครับเสกโชคมาให้เซิร์ฟเวอร์ lucky นะครับคุณดูแต่ไม่รู้ว่ามันช่วยอะไรหรือเปล่านะเพราะว่า lucky ของผมเนี่ยมันตันอยู่ที่15แล้วอะไม่แน่ใจมันช่วยอะไรไหมอะไม่น่าช่วยมั้งเพราะว่าเท่าที่ดูมาเนี่ยตัวดีๆตัวเทพๆยังไม่ออกมาเลยนะครับเดี๋ยวรอดูแล้วกันในกิจกรรม Admin Abuse เนี่ยผมจะได้ตัวไหนนะครับอยากได้ตัวใหม่เอาไว้ rebirth เนี่ย rebirth 5มาแล้วนะครับใช้ตังค์แค่300ล้านตังค์ผมมีอยู่โอ้โห409 B นะครับคุณดูนะ400,000 400,000 ล้านคุณดูบอกเลยว่าเหลือๆนะครับตังค์ผมเนี่ยแล้วก็เรื่องพืชของผมนะครับมีการนี่ด้วยอ่ะคนดูมันโดน nerf จากตอนแรก 60,000 อ่ะโดน nerf เหลือ 30,000 โอ้โหอยากจะปาดน้ำตาแต่ไม่เป็นไรนะครับ <laughs> ถึงแม้ว่ามันจะโดน nerf แต่ว่า damage มันก็ยังถือว่าค่อนข้างใช้ได้เลยนะใกล้จะถึงเวลาละใกล้จะถึงเวลา Admin Abuse แล้วนะครับคุณดูแล้วก็แอดมินเนี่ยเขาบอกว่าจะ run คูณ6มาให้ด้วยนะครับคุณดูบอกเลยว่าถ้าได้คูณ6มานะ <laughs> เลือดหลักล้านมันต้องได้เห็นเหรอวะคุณดูนะผมต้องได้เห็นเลือดหลักล้านด้วยมาแล้วเว้ยแมกมาว่ะเอ้ย secret กะละมะกะละมาละมันอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละชื่อมันนะเฮ้ยเลือด 70,000 ว่ะคนดู โอ้โหทีเดียวตาย <laughs> 12,000โอ้ทีเดียวคือหายเลยโอ้โหเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ตอนนี้คือผมอยากได้เจ้าตัวบ้านนะครับเจ้าตัวบ้านตัวนี้เนี่ยที่ใช้ rebirth นะครับลอสเซโกลิโทสนะครับตัวนี้นี่ตัวนี้เลยแต่ไม่รู้ว่ารอบนี้เราจะได้หรือเปล่านะถ้าได้มาก็ถือว่าดีนะครับเอาไว้ rebirth เนาะอู้ Underworld ใช่ไหม อ๋อไม่ใช่ Underworld Upside Down Upside Down Upside Down นี่คูณค่อนข้างเยอะนะครับถ้าได้ secret ออกมานี่ไงโอ้ปลาหมึก ปลาหมึกบลูเบอรีนี่ออกโตปูซินี่เฮ้ยเลือด100,000เลยเหรออู้มาดูดิมาดูดิมาดูดิเลือด100,000นะครับคุณดูอ๋อทีเดียวละ <laughs> 9 กิโล 15,000โอ้ถือว่าใช้ได้นะคนเล่นตอนนี้5 ล้านเลยเหรอเนี่ยเอ้ยไม่คิดว่า map นี้คนเล่นมันจะถึง5 ล้านนะเนี่ย โอ้แต่ว่าแบบ base พื้นฐานตอนที่แบบยังไม่มีอัปเดตก็คนเล่นประมาณไอ้นี่นะคนเล่นประมาณ 4-5 แสนเลยนะคนดูถือว่าเยอะเลยอู้สายลุงเหรอโอ้มีรันสายลุงมาแล้วถ้าแบบผมปลูกพืชอ่ะปลูกในตอนที่แบบมีสายลุงผมจะมีโอกาสได้ของสายลุงไหมคนดูขอถอนไอ้พวกมะเขือเทศออกมาก่อน ฮะแล้วผมก็จะลงเจ้านี่ไปมิสเตอร์แครอทมิสเตอร์แครอท5ต้นครับ1 2 3 4 5เดี๋ยวลอง time skip ดูหน่อยแล้วกันนะครับคุณดู199 Robux นะ กด time skip ไปเลย ปึ๊บอ่ะมาดูกันนะครับว่าเราจะได้ต้น ว้าว <laughs> เฮ้ยมีต้นใหญ่มาด้วย โอเคได้ต้นใหญ่มาด้วยนะครับคุณดูโอ้ ได้ต้นใหญ่มา1ต้นนะฮะอันที่เหลือเก็บที่เหลือเก็บมา ที่เหลือเก็บมา ไม่ติด mutation แต่ว่าได้ต้นใหญ่มา1ต้นนะครับมิสเตอร์แครอทยักษ์ผมอยู่ไหนอะเอา rainbow มาจากไหนเนี่ย <laughs> อ๋อนี่มิสเตอร์แครอทยักษ์อยู่นี่โอ้โห ไอเราก็หาอยู่มันอยู่ไหนมันอยู่ข้างล่างตรงนี้เลย normal ดูมินี่ <laughs> เอามาทำไมอะดูมินี่อะดูมินี่ตัวใหญ่ๆเนี่ยเอามาทำไมอะเอามาประดับคลังเงี้ยเหรอเฮ้ย rainbow ดูมินี่ยักษ์เลือด300,000เดี๋ยวระดับอะไรระดับ rare ป่ะ ระดับ rare ใช่ไหม อ่ะขอเก็บหน่อยแล้วกันนะคนดูเลือด300,000โอ้ โอ้เลือด300,000เลือด300,000ทุกคนแล้วผมสู้ไหวไงแล้วผมสู้ไหวไงประเด็นมาดิ มาดินี่200กิโลโอ้โหแต่ผลิต <laughs> เหรียญอยู่247เหรียญต่อวิโอ้นี่มาพอตฮอตสปอร์ตพอตฮอตสปอร์ตพอตฮอตสปอร์ตมาเลือด180,000นะครับคุณดูมาดูกันว่าเลือด180,000มันจะให้เงินเท่าไหร่เลือด180,000ตายเรียบร้อยอ๋อ10กิโลเองเหรอให้เงินอยู่เท่าไหร่ 9,000 โอเค <laughs> นึกว่าจะเยอะกว่านี้นะครับถ้าติด rainbow น่าจะเยอะกว่านี้นะคนดูนะผมได้มาตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ติด galactic นะครับให้เงินอยู่ที่ 37,000เลยนะตัวนี้น้ำหนักเท่าไหร่เนี่ยดูสิน้ำหนัก9โลเองโอ้ นี่มันบอมบอมบินี่กูชินี่ยักษ์นี่หว่าเก็บหน่อยเก็บหน่อย200,000เลือด200,000ทุกคนนี่เอาไม่ต้องล็อกแล้วแหละ <laughs> 154 กิโลนะครับอู้ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่จัดๆเลยเก็บไว้เก็บไว้มันคือตัวยักษ์นะครับ <laughs> มันคือตัวยักษ์เก็บไว้หน่อยเสียดายคุณอามินครับคุณอามินบอกว่าจะคูณ6ให้ไม่ใช่เหรอครับไม่เห็นจะคูณ6ให้เลยตอนเนี้ยหวังว่าจะไม่ลืมนะครับที่บอกว่าจะคูณ6ให้ <laughs> รออยู่นะครับรอของดีอยู่อู้ตัวนี้มาบรีบรีอะไรนะบรีบรีบิคาสดิคาสบอมบิคาสตัวนี้มานะครับก็ดูตัวนี้มาเลือดแสนแสนซองติด galactic ได้เงิน 25,000 โอ้โหเฮ้ย เข้า top ไหมเข้า top tier list ไหม เข้า top tier list ป่ะ เอ้ยนี่ไง top tier list ติด galactic โว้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 เลือด300,000เดี๋ยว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 โอ้โหเดี๋ยวคุณอามินเสกอะไรมาเนี่ย เลือด300,000เลยเหรอ เอาว่าโยนล็อกเลย โยนล็อกเลยครับเลือด300,000ทุกคน ไข่เลือด300,000โอ้โหฟองเบลเลอร์เลย อ่ะฮะมันเข้าไปอยู่ในไหน godly อย่าบอกนะมาอยู่ในนี้แล้วมันจะรู้ไหมอะแล้วผมจะรู้ไหมว่าแบบมันจะได้ตัวใหญ่หรือตัวเล็กอะ ลองสุ่มดูแล้วกันว่าเราจะได้ไหม ได้9 กิโล เพื่ออะไรอะ <laughs> เพื่ออะไรฟองใหญ่อะไอ spawn 67 brainrot ถ้ามีผู้เล่นถึง 6.7 ล้านคนเหรอ พอร์ต hotspot ติด frozen เลือดแสนกว่าล็อกเลยล็อกเลยพี่ไหนดูซิให้เงินอยู่ที่เท่าไหร่ 13,000โอเคเก็บไว้ก่อนผมจะสต็อกโทเมโตรีนี่ในอีก30 วิเท่านั้นเอ้ย เอาเว้ยโทเมโตรีนี่ในอีก30 วินี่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 มาแล้ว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  มาแล้วคุณดูขอเก็บมาเลยโทเมโต ตอนนี้เรามีผู้เล่นอยู่ที่ 6.7 ล้านคนแล้วโอ้ six seven ต้องมาแล้วคุณอามินต้องเสกออกมาแล้วนะครับผมรอดูอยู่นะเนี่ยผมจะ spawn six seven ในอีก30 วิเอาเว้ยเอาเว้ย normal six seven โอ้ยโอ้โหเลือด600,000เดี๋ยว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 เลือด600,000เลยเหรอลูกพี่ โอ้โอ้ล็อกเลยเลือด600,000โอ้เยอะจังวะ แต่ว่ามันก็ไม่ขนามือผมเท่าไหร่นะครับคุณดูนะ damage เราเยอะมากยิงไปเรียบร้อย six seven ผลิตเงินอยู่ 21,000 นะครับโอเคได้เข้าไปใน tier list ไหมเนี่ย 20,000 เอาไม่เข้าเหรอโว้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 เดี๋ยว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 โอ้ยตัวใหญ่จังเลยอะเลือด200,000โอ้ยตัวเบ้อเร่อเลยทุกคนนี่ล็อกไปล็อกไปเรียบร้อยนี่นะครับ แล้วมันจะได้ตัวใหญ่ไหมอะ แล้วมันจะได้ตัวใหญ่หรือเปล่าได้มาปุ๊บขอสุ่มเลยแล้วกันได้เป็นลาโทเมโต้14 กิโลนะครับเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนโอ้ mythic เดี๋ยว mythic เลือดโอ้โหทำไมเลือดเยอะจังเลยเลือด300,000ทุกคน mythic เลือด300,000 oh my god เดี๋ยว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 ล็อกเลยล็อกเลยครับโอ้โหตัวใหญ่มากตัวใหญ่มากเลือด300,000เลยนะคุณดูนะมาดูหน่อยสิเลือด300,000โอ้ ผลิตเหรียญ20,000น้ำหนัก73 กิโลโอ้โห เก็บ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 ตัวใหญ่จริงตัวใหญ่จริงผลิตเงิน20,000เลยนะเฮ้ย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 ของดีของดีมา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 ล็อกเลยล็อกเลยพอตฮอตปอตของดีนะครับนี่37,000 37,000คนดูโอ้โห ของดีของอ้ายนี่ เข้ามาเลยโอ้มีตัวติด rainbow ด้วยเหรอ โอ้นี่ไงมีตัวติด rainbow มาด้วยเนี่ยครับโอ้เกมอัปเดตแล้วเหรอ เอาเกมอัปเดตแล้วว่ะ โอ้มีปลดล็อกด้วยว้าวเดี๋ยว เอามังกร มันเลือดเท่าไหร่วะเนี่ยโอ้ล้านหนึ่ง <laughs> ขอล้านหนึ่งได้ล้านหนึ่งจริงป่ะคนดูเลือดล้านหนึ่งว่ะมาดิมาดิมาดิฮะมาดิฮะเลือดล้านหนึ่งอ่ะลุงไม่เคยหวั่นอยู่แล้วทุกคน ลงมาดิลงมาดินี่มาช่วยตีมาช่วยสู้มาช่วยตีมาช่วยสู้ล็อกไว้ล็อกไว้ครับ ล็อกเอาไว้เรียบร้อย97กิโลโอ้ my god เฮ้ย โอ้ โอ้ อะไรอะเซตโอ้ลักกี้โอ้โหให้ลักกี้มีอีก60กว่านาทีเลยเหรอ <laughs> ไม่ต้องไปไหนกันแล้วแหละครับถ้าลักกี้ให้ขนาดนี้เนี่ยคูณ8นะฮะลักกี้คูณ8โอ้ โอ้ <laughs> มังกรยักษ์มังกรยักษ์ใหญ่ให้เงินเท่าไหร่เนี่ยให้เงิน30,000โอ้ใส่ไปเลย นี่โอ้มังกรพี่เบิ้ม <laughs> ถึงแม้ว่าจะผลิตเงินให้ไม่เยอะเท่าไหร่แต่มันตัวใหญ่มากเลยนะคุณดูนะ มังกรยักษ์ครับ โอ้แอดมินเสกมาให้ ขอบคุณมากนะครับคุณอามินนะแล้วก็ตอนนี้เกมอัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไหนดูซิดูพืชใหม่หน่อย อัปเดตใหม่มันจะมีพืชใหม่มานี่ครับคุณดูราคา367ล้าน mango seed ทางฝั่งนี้คืออะไร Central Island นะครับในการปลดล็อกเนี่ยเราต้องใช้เงิน1ล้านอ่ะกดซื้อไป Success โอเค วึบแล้วเราก็อ๋อเราสามารถ warp มาตรงนี้ได้ทุกคนเขาต้องการตัวนี้นะครับเพื่อที่จะแลกเงินนะคนดูใช่ไหม น่าจะใช่เราต้องเอาตัวมาขังคุกเหรอผมไม่มี brainrot ตัวนี้เดี๋ยวเราไปหาแป๊บนึงก่อนได้ไหม <laughs> เดี๋ยวขอไปหาก่อนตัวลูกบอลมาแล้วคนดูระดับ epic นะครับนี่ไอตัวนี้เลยมา ให้เจือนซะดีๆมา เรียบร้อยโอเคได้มาแล้วไหนมาดูซิว่ามันเอาไปทำอะไรได้มาตรงนี้นะครับมีน้องเอามาใส่ด้วย ฟึบใส่เข้าไป เชบฮะเรียบร้อยต่อไปก็ต้องใช้เป็นโอคาเลโลโอคาล่านะครับกด skip 39 Robux เหรอเดี๋ยวลองดูซิมัน skip ยังไงให้เรากด skip ไป ปึ๊บฮะ โอ้นี่เราได้พรีเมียมตัวนี้มานะครับคุณดูไอตัวนี้มันเอาไปทำอะไรวะ อ๋อล็อกตัวอ๋อล็อกตัว <laughs> โอ้มันใช้อย่างนี้คือเราสามารถเอาของไปล็อกตัวได้ฮะแล้วเราก็มีตัวนี้ด้วย premium bucket นะครับไม่รู้เหมือนกันว่ารดทีนึงเนี่ยต้นไม้มันจะโตขนาดไหนนะเห็ดหนึ่งต้นแล้วก็ใช้เจ้านี่ครับคุณดู premium bucket นะครับ ลดไปโอ้ครึ่งหนึ่งเลยเหรอ โอ้ครึ่งหนึ่งเลยนะ ลดไปประมาณ20นาทีได้เลยอู้เยอะเยอะเยอะถือว่าเยอะถือว่าเยอะเฮ้ยเดี๋ยวอะไรเนี่ย เลือด100 ล้าน คืออะไรวะ คืออะไรวะทุกคนเลือด100 ล้าน what the hell ล็อกเลย โอ้เลือด100 ล้าน ไม่ไหววะ <laughs> ไม่ไหววะเดี๋ยวผมซื้อตัวนี้ซื้อตัวนี้ซื้อตัวนี้เดี๋ยวครับขอบคุณครับซื้อไม่ทันฮะโอ้โหเลือด100 ล้านเรียบร้อยฮะมันหายไปกับตาแล้วฮะโอ้โห จำได้ว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยเลือดประมาณหลักแสนไหม น่าจะหลักแสนนะครับแต่เมื่อกี้100 ล้าน ผมน่าจะกดเครื่องไอ้นี่กดไม่ทันนะครับลืมคิดเลยปะโถเอ้ยเหลือจะเชื่อแล้วไอ้เนี่ยคืออะไร Riot Potion มันช่วยอะไรวะ <laughs> มันช่วยอะไรน้ำยาสีแดงอะทุกคนอ๋อเหมือนเสกออกมาเยอะขึ้นอย่างเงี้ยเหรอ ใช่ไหมเนี่ยใช่ป่าวะดูดิโอ้โหโอ้โอ้ใช่ไหม อ๋อ Riot Potion คือเสกออกมารัวๆ โอ้โอ้มาเยอะมากมาเยอะมากทุกคนโอ้นี่ไงบรือปตะปีมมาแล้ว <laughs> บรือปตะปีมระดับ epic นะครับเก็บ epic เก็บ epic นี่บรือปตะปีมครับบรือปตะปีม ฮะเรียบร้อยได้บือปตะปีมมาแล้วเอามายัดใส่ตู้เลยแล้วเราก็จะได้ potion ตัวนี้มาอีกนะครับโอ้ ไหนดูซินี่ได้มาอีกหนึ่งขวดเก็บไว้ก่อนเลยเฮ้ยของดีนะ เหมือนช่วยให้ไอ้พวกเนี้ยมันออกมาเร็วขึ้นนะครับดูดิ ออกมาแบบเป็นแถวๆเรียงมาเลยโอ้ my god อ่ะผมว่านะครับสำหรับคลิปนี้เราก็อยู่กันมานานแล้วนะครับคนดูนะเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมนะคลิปนี้ก่อนไปก็อย่าลืมกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะไปแล้วนะครับจุ๊บๆไปเจอกันคลิปหน้า